สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com เว็บไอทีของเรา วันนี้ผมมาในหมวดของ USB Sound นะครับ ตัวนี้เป็นรูปแบบการแปลง USB นะครับ ไปเป็นรูเสียบแจ็คนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณมีรูเสียบแจ็คแค่รูเดียว ยกตัวอย่าง โน้ตบุ๊กมี รูเสียบแค่รูหูฟังอ่ะทำอย่างไร ตัวนี้ครับเป็นสิ่งที่ บริษัทเขาโปรดมาให้ทุกพวกคุณซื้อกันแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ USB Sound Adapter เจ็ดจุดหนึ่ง Channel ตัวนี้นะครับผมโอเค มีอะไรมาให้บ้างในตัวกล่องก็อย่างที่ทุกคนเห็นแหละครับ มีชิ้นเดียวโดดๆนะครับ ลักษณะกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลัง บอกว่าใช้กับ Windows อะไรได้บ้างนะครับ รูปแบบของแจ็คเป็นเอ่อรูปแบบของ USB เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ส่วนต่างๆ รายละเอียดภาษาอังกฤษคร่าวๆ ก็มีบอกตรงนี้ ดูด้านในกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผม ด้านใน นี่นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับ มีชิ้นเดียวโดดๆแบบนี้ตอนแรกผมเห็นผมนึกว่าผมต้องรีวิวแฟลชไดรฟ์นะครับ จริงๆไม่ใช่ตัวนี้เป็น USB Sound นะครับ หัวแปลงอ่ะดูปุ่มต่างๆกันก่อนนะครับ ด้านบน ส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของการปิดไมค์แล้วก็ปิดลำโพง สามารถกดเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ ส่วนของ volume ครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ สามารถกดได้เหมือนเวลาคุณกดแป้นพิมพ์นะครับ เวลากดฟังก์ชันแล้วไปลดเสียง ตัวนี้สามารถกดได้เลยไม่ต้องกดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็จะมีไฟบอกตรงนี้นะครับ ไฟบอกตรงนี้สัญญาณไมค์แล้วก็สัญญาณหูฟัง ส่วนตรงนี้เป็นรูเสียบซึ่งจะมีตรงนี้บอกนะครับว่าเป็นรูอะไรนะครับ ส่วนด้านหลังไม่มีอะไร ส่วน USB ตรงนี้เป็นรูปแบบของอ่า สองจุดศูนย์ นะครับผมโอเคสำหรับใครที่สนใจไปสั่งซื้อกันได้ในเว็บ ok to home dot com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง เห็นข้อมูลน้อยๆอย่างนี้ ประโยชน์ของมันมหาศาลนะครับ ผมสามารถฟังเพลงและต่อไมค์ได้ด้วย ผมก็ยังอยากได้เลยนะครับ เพราะโน้ตบุ๊กผมก็มีเพียงแค่รูเดียวเหมือนกันนะครับ ผมก็อยากจะใช้เหมือนกันนะครับ สนใจสั่งซื้อเลยครับเว็บ ok to home dot com นะครับ มี Facebook แล้วก็ ไลน์ผมแปะไว้ด้านล่างพร้อมกับเว็บแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้สั่ง ห้าร้อย บาทขึ้นไปจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางสะดวกสบายนะครับสำหรับ Channel ผมอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยขอบคุณที่รับชมครับ